ดุดันไม่เกรงใจใคร ฟอร์ดนครนายก สวัสดีค่ะ เอส ซี ซาร่านะคะ มาจากฟอร์ดนครนายกค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถในรุ่น Next Gen Ranger นะคะ แคป เอ็กซ์ แอล Plus ยกสูงนะคะ สีขาวนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะมีแต่งเปลี่ยนกระจังหน้า เอ็กซ์ โอ อาร์ ดี นะคะ สีดำนะคะ มาพร้อมตาไฟ สามจุดนะคะ และและต่อไปนะคะคือมีครอบไฟหน้านะคะ ตัดตัดดำนะคะ ตัวนี้มาพร้อมอตัวซุ้มล้อ หก นิ้วแบบโชว์หมุดนะคะ มาพร้อมยางออฟโรดขอบ สิบหก นะคะ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ แม็กสามารถเลือกเป็นลายได้นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมสติกเกอร์รูปแรดนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกันสาดหน้ากับกันสาดหลังนะคะ เพื่อกันแดดนะคะ มาพร้อมเบ้ารองมือจับนะคะกันรอยนะคะ ในขณะเปิดประตูรถนะคะ เรามาชมกันด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมอาฝาท้ายนะคะ ตัวหนังสือ Ford เอ็กซ์ โอ อาร์ ดี ค่ะ โปรโมชั่นของเราตอนนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีชุดแต่งออฟโรดรอบคันตามภาพเลยนะคะ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ นะคะ ซาร่าค่ะ